เท่าใดก็ได้
สบายดีพี่น้อง เสื้อขาดกองปองจึงแป่ง
ตามหาน้องแดงตั้งแต่ปีปลาย สบายดีพี่น้อง สบายดีทุกคนทุกคน
นี่ก็จ้อยใส่เสื้อตัวนี้
เก่าพี่น้อง ยามเช้าๆ หาขุดจิหล่อ มันก็ได้สี่โต เหลื่อมตาเด้
จะเปิดแฟลชเนาะ ขุดจิหล่ออึดปานนั้นบ่ <laughs> ย่างเล่ๆๆ พี่น้อง ใช่เฮ้ย มันจะเบาะอยู่บ่ แต่แถว
ฝนบ่ตก
เดิ่นนี่มันอยาก
คันหม่องมันหลายสิ
มันอยากเลิกได้
บ่เลิกนะ มันก็
ฝนบ่ได้ตกบ่เมื่อคืนนี่
บ่
เออ ส่วนเขาไอ้แคทเป็นขุดจิหล่อบ่เฮ้ย
ขุดอยู่ไส ห้วยทราย
โคกหั้นแหละ
หม่องเขาเคยไปนะ ไปสวนให้ โอ้ เจ้าไปเว้าว่าเลิก มันเลิกติ
บ่ มันอยู่แถวโค แถวเดิ่นน่ะมันเลิกอยู่แล้ว อันนั้นเจ้าขุดนี่มันอยู่แถวฮ่มไม้
ชวนเขาไอ้แคทไปหาขุดเป็นหยัง จักว่าหลายบ่จักเขาเว้า เขาไปหาเห็ดน่ะเต็มอยู่แถวนาปู่ย่าเรา
เลิกอีหลี
เลิกจั่งใดก็บ่รอดดอก นั่นดิ
เสื้อเจ้าเลย ผู้สาวดึงบ่
ผู้สาวเก่าดึง
จักมีผู้สาวเก่าบ่
มันมีหลาย
ผู้สาวเก่าจากบ้านใด
บ้านแถวนี้แหละ
โอ้ ผู้สาวหลายเด้อพี่น้อง
สาวหลายเนาะ ของคนหล่อ
ไงเลย หน้ายาวแล้วเก๊ก <laughs> ขี้ลากขี้ลาย มันก่อยบ่เอานะ จ้างก็บ่มีผู้ใดเอาเจ้า
โอ้ หลายโพด หายน้องจะแซว
คันเฮาบ่เอาก็จักผู้ใดสิเอาเพิ่นล่ะพี่น้องเอ้ย โอ้โห เฒ่ามาจะแม่นจักปีละ ผู้ใดอยากฮู้ว่าเฮาพ้อเขยหล่าอยู่ไสก็
ติดตามได้อยู่ช่องเขยหล่าพี่น้อง
ติดตามให้ช่องเฮาให้มันฮอดแสนซับเด้อพี่น้อง
โอ้ย พี่น้องเอ้ย หมู่สองคนโลดกัน
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หลายๆ พี่น้องเอ้ย ถ้าผู้ใดอยากฮู้ก็ได้ ให้มันฮอดแสนซับเร็วๆ เดี๋ยวสิเฉลย
พี่น้องว่าคันแสนซับ ซุมเจ้าฮู้สองผัวเมียซุมเจ้าซะ โอ้ย คุยกินโอเลยใส่
เออ มาช่วยขี้ไก่บ่นี่ ชวนเขาไปหาขุดจิหล่อพุ้นแหละ เนาะ แต่ข่อยบ่คักเสียมเด้
เขาไปซื้อเอาให้ในร้านเขาน่ะ เถิง
เถิงนะ โอ้ย ตื่นแท้ มันออกมาไข่นะเว้ย
บ่แล้ว ตัวผู้มัน
นี่นะ ควายนะ น้องดำโทรมา เห็นแดดแล้วโทรมา
ว่า
ฮัลโหล
เจ้าจ้างคนงานบ่
เออ เกี่ยวข้าวอยู่บ่มื้อนี้ ป้าอยากมา อีแม่ว่าซั่น เออว่ะ บัดเกี่ยวจะสิโทรไปบอกดอก ให้ลูกอีได้โทร
ไปไป เดี๋ยวชวนกัน
โอ้ย ขอประสาทตากผ้าซ้ำ ซักผ้าซักผ้าห่มเต็มตึง ไปหาโจก หมอสิเจิง เอ้า คือไปฮูนั่นน่ะ
จักอยู่ไส
เถิงนะ
คือเก่าอีเกี้ยงพี่น้อง บ่ได้ไปหากินไกล กินรอบ
เนี่ย เจ้าคือบ่หักตีน
บ่ มันบ่ไปดอก
มันสิบ่ดีต้อง
ไปหาคุยมันหาก่อน
มัน
คุณมันอยู่ไส
หน้าหญ้าหมอ เต็มกระตา ฮอด 10 แล้ว โอ้
อ้าว โซ่
ฮะ
โซ่
แม่นบ่ แม่นหัว
นี่เด่น ตัวผู้กับตัวเมีย
พวกกับเมีย
โซ่เชยฮู ฮูแรกที่ซอด
น่ะ เต็มอยู่ขวดจิหรอ
ไหน
ออกบ่ ออกจ้ะ <coughs> น่ะเฮ้ย จะบ่
จะบอกขุด 2 บาทถึงบ่จ๊ะ
แกงผักขี้เหล็กกินบ่
แกงนางบ่
ตะโละเอาเนี่ย
ว่า 2 บาทถึงกันเบิดขนาด ก็คือบ่ได้จ้ะ
เกี่ยวข้าวบ่ได้ เขาก็สิอยากเกี่ยวข้าวเนาะ ทางนี้ก็ได้
บ่แม่นว่าเขาอยากกินข้าว
ทางนาวะเด้
ไผ
มันมีอยู่บ่ เอ้า
ไผเกี่ยวข้าวบ่น่ะ ของลำนะ
หึ
มันดี
นี่เลย คือเลิกแท้เฮ้ย
โอ้
คือเลิกแท้เนี่ย
ฮูนี้อันตรายเด้อ เจอของจริงแล้วพี่น้อง โคตรเลิก อุปสรรคก็มี
อะไรคืออุปสรรค ตัวบักใหญ่เลิกก็คุ้ม
บ่ได้คุ้มจักดี้
บ่คุ้มบ่ คุ้มเลยนะจ๊ะ
แบบโหด
คุณช้าง อ้าว เขาบ่เบิ่งเพิ่น สบายดี จ้ะ จะบอกอยู่ ชวนน้องแคทก็บ่ไปซ้ำพี่น้องเอ้ย เถิงแล้ว ไวว่า
ใช่จะบอก
นี่ นี่ นี่ตีนเจ้านะเฮ้ย เหยียบเต็มตีน
เต็มตีน
นี่
โอ้ย คือได้ฮูเด้บัดนี้ เฮาสิตัดสินใจฮูได้นี่ ฮู สามฮู เอาเลย โพดเด้อ ไปฮูหนึ่ง
มันต้องไปฮูมันเด็กไป ฮูน่ะบ่มีดอก
ฮูพี่ สุดท้ายก็ให้อยู่ฮูพี่ หลอกเก่งมากเลยนะ
เนี่ยผัวกับเมียอยู่จัก
ตัวเดียว
ບໍ່ເຫັນນ້ອງດຳເນາະ.
ເຫັນມາ พี่น้อง
เฮ้ย กลับมาเลยเฮ้ย ทางหลังเจ้านะ ຖົມແທ້ແມ່ ຖົມກະບາດດຽວ ໄປຊະ ລັດໜ້າແລ້ວຊະ ນີ້ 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 ໄປຫຼືບໍ່ໄປເລີຍນະ ໄປຫຼືບໍ່ໄປ ມັນບໍ່ມີບໍ່ ຈິຫຼໍ່ນະ ຮະ ຍ່າງແຕ່ໃສໄປໃສ ໂອ້ຍ ບໍ່ໄຫວດອກ ກະລາຂີ່ລົດໄປປາມ້ຽນ ແຖວໂຄກນັ້ນແຫຼະ ນີ້ນະເຮືອນນີ້ ຄວາຍນີ້ ເອີ ໄມ່ໄຫວຫຼອກ ຄັນໃຫ້ຍ່າງ ຂາໄປນີ້ຊິຄືຢູ່ ຂາມາແລ້ວ ມອງຝົນບໍ່ໄດ້ຕົກເດ້ມື້ຄືນນີ້ພີ່ນ້ອງ ມັນກໍຊິຂວດຈຸບຸຈຸບຸ ເອົາໄປແລ້ວ ສອນຊ່ອງອີກແລ້ວວ່າຊັ້ນ. ໂອ້ ພີ່ມາພີ້ເລີຍ. ນີ້ ນີ້
ນີ້ ສຸດທ້າຍກໍບໍ່ໄປ ເຖິງແລ້ວ.
ເວົ້າລະຍ່າງແຕ່ບ້ານນາໂມງ ລາວຂີ່ລົດໄປໄວ້ ອ່ະ.
ຫຼັງຈາກຂຸດແລ້ວພີ່ນ້ອງ ກໍເອົາມາຂົ້ວເນາະ ຂົ້ວກໍໃສ່ແຕ່ເກືອກັບຜົງນົວ ສອງຢ່າງກໍແຊບແລ້ວ.
โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะ ขอบใจสู่ผู้สู่คนที่เข้ามาเบิ่งช่องน้องสาวหล่า ถ้ามักคลิปใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ จั่งบ่พลาดคลิปใหม่ๆของเฮาเนาะ รับรองแซ่บแน่นอน พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี